สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่วันทูคาร์วาไรตี้ครับผมวันนี้อยู่กับนายบูมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ และกีตาร์เช่นเคยค่ะ
วันนี้นี่เรามาพร้อมกับสายฝนโปรยปลายนะฮะตอน
หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังยังไงก็ระวังด้วยขับขี่กันนะคะ หลีกเลี่ยงเส้นทางที่ฝนตกหนักๆนะ
และตอนนี้ฮะเราอยู่กันที่นี่เลยโปรรถบ้าน
โปร รถบ้าน
เราแค่ชื่อนี่ก็รู้แล้วนะว่าเน้นรถบ้านถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกับทางทีมงานผู้บริหารนะฮะ
แต่ก่อนจะไปพูดคุยกันค่ะ ขอฝากช่องทางกันไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางแรกเลย Facebook Fanpage ค่ะ กดติดตามกันไว้เยอะๆค่ะ อีกหนึ่งช่องทางทาง TikTok และทาง YouTube ตอนนี้เรามีทั้งคอนเทนต์สาระความรู้ความบันเทิงมากมายไปกดติดตามกันไว้ค่ะ ช่องทางที่ 3 ค่ะ แน่นอนช่วงนี้ฝนตกหนัก หลายท่านไม่อยากออกจากบ้านแต่อยากช้อปปิ้งออนไลน์
ครับ
อยากซื้อรถอยากขายรถค่ะ วันนี้เรามีแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า one2car นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ไม่ว่าจะเป็น App Store หรือ Play Store ไปเลือกรถที่ชอบ รุ่นที่ใช่ราคาที่คุณโดนใจกันได้เลยนะคะ แล้วการซื้อขายรถจะเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้วค่ะ
จะซื้อรถทันทีนะครับผมจริงๆ dealer เราเนี่ยมีคุณภาพอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดจะดีมากๆครับถ้าเกิดได้ผ่านโครงการนี้ฮะนั่นคือโครงการรถยนต์มือสองคุณภาพผ่านการตรวจแล้วนะครับผมซึ่งถ้ารถยนต์คันไหนที่ผ่านโครงการนี้นะครับจะมีโลโก้สีทองทองในแอปของเราฮะขึ้นว่ารถใช้แล้วคุณภาพรับรองฮะคันนั้นซื้อได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมทีมงานเราบอกว่าหลับตาจิ้มได้เลยได้รถดีๆกลับไปใช้แน่นอนนะครับการันตีโดยทีมงานวันทูคาร์และสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับผมตอนนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับโปรรถบ้านกันหน่อยละกันเนาะวันนี้ไปคุยกันแบบ
ค่ะ
Inside Exclusive กันหน่อยนะครับโอเคครับตอนนี้ผมอยู่กับทางทีมงานผู้บริหารของโปรรถบ้านแล้วนะครับสวัสดีครับพี่น็อตครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น็อตคำว่าโปรรถบ้านมีที่มาอย่างไงคะ
ครับผม คำว่าโปรบ้านมันจริงๆแล้วผมที่ผมตั้งชื่อโปรบ้านเนี่ยมันย่อคำว่าโปรเนี่ยมันย่อมาจาก professional
อืม
promotion
อ่ะ
ก็คือ professional เรื่องรถยนต์มือสองส่วนคำว่ารถบ้านเนี่ยรถส่วนใหญ่ในร้านเนี่ยจะเป็นรถบ้านจากลูกค้าโดยตรงเลย มันก็เลยรวมว่าเป็นโปรรถบ้าน
อ๋อมีรถประมาณกี่คันพี่
สต็อกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ range ประมาณ50คันโดยประมาณครับ
50 คัน
40-50 คัน
50 บวกลบ
ใช่ไหม
50บวกลบประมาณนี้
segment ไหนเป็นพิเศษไหม
คือร้านเรา จะเน้นไปที่รถญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่
อืม
ก็อาจจะมีรถยุโรปบ้างแซมบ้างมาประมาณ 100% หลักๆหลักๆจะเป็นรถญี่ปุ่น
อ๋อ ค่ะ
ทุกหน้าครับตั้งแต่รถเล็กแสนกว่าบาทยันรถ
ครับ
2-3 ล้านมีหมด
ว้าว
แล้วที่โปรรถบ้านนี่ถ้าซื้อโปรรถบ้านนี่มันได้อะไรที่รู้สึกว่าแตกต่างจากที่อื่น
ก็คือในชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าโปรโมชั่น
อ่า
อ่ะ
มาที่เนี่ยมีแน่นอนโปรโมชั่นน้ำมันเต็มถังเพราะตอนนี้น้ำมันแพงเนอะเราจะให้น้ำมัน
โอ้ใช
ครับ
ลูกค้าเต็มถังก่อนออกรถ
่
แล้วก็มีส่งหน้าบ้าน
อืม ครับผม
ส่งถึงหน้าบ้านเพราะเรามีสไลด์ออนด้วย
อ๋อ
อ๋อ สไลด์ส่วนตัวด้วย
ส่งฟรี
ใช่
ว้าว
ส่งฟรี
ไอ้ยะ
ไปไกลสุดที่ไหนพี่
โหทั่วประเทศเลยล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากเมื่อวานนี้เลยเมื่อคืนนี้ก็คือไปที่ ชัยภูมิ
อ่
อืม
น่าน
า
เดือนนี้จะส่งหลายคันมากเชียงใหม่ชัยภูมิน่าน
โอ
นี่ภาคเหนือทั้งนั้นเลย้นะ
สงขลามีไปหมดครับ
ลงใต้
ขอถามนิดนึงทำไมลูกค้าอยู่ไกลแล้วทำไมมาซื้อที่นี่ล่ะแล้วเขาดูจากทางไหนอะ
คือเพจร้านเรามีครับสื่อออนไลน์เรามีทุกสื่อไม่ว่าจะเป็นพวก
ค่ะ
Facebook YouTube TikTok พวกนี้มีหมดลูกค้าที่ซื้อรถที่นี่
อืม อืม
80% 90% คือไม่เห็นรถนะครับ
เป็นคุณกล้าไหมซื้อรถมือสองแล้วคุณไม่ดูรถจริงอ่ะ
ใช่
โอ้ไม่ได้เลย
มีแต่ต้องเดินมาเคาะ
ต้องมาใช่ต้องมาดูของจริง
ใช่ ทุกวันนี้ก็ยังมีคำถามอยู่นะลูกค้าก็ยังแบบบางคนที่แบบว่ายังแบบเฮ้ยเรายังไม่เห็นรถเลย เราจะจ่ายตังค์ได้ยังไงเราจะซื้อรถได้ยังไง
อืม
ค่ะ
เนี่ยครับก็เคยแบบส่งคลิปไปให้ในแต่ละคันครับส่งให้ลูกค้าดูเลยแล้วเราก็มีแบบโปรไฟล์ว่าแบบเนี่ยเราส่งมาหลายร้อยคันมากแล้วอะ
อืม
เห็นบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งซื้อข้ามแดนกันเลยทีเดียวเชียวอันเนี้ยเมาให้ฟังหน่อย
ครับล่าสุดนี่ ลูกค้าไปแสวงบุญที่
ครับ
Mecca
ซาอุดิอาระเบียโอ้พี่
ใช่แล้ว
เมกะบาง
ไปส่งที่ซาอุเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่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 ไม่ขนาดนั้น
เดี๋ยวที่บอก Mecca นี่ก็ดูว่า Mecca บางนา
คือลูกค้าไปแสวงบุญที่ Mecca ที่ซาอุ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็แชท ในเพจนะครับในเพจร้านกับทีมขายเรามา
อ่าอ่าอ่า
อืม
ทีมขายเราก็ไม่นอนเนาะ ตอบกันเพราะว่าเวลาไม่ตรงกันเวลามันจะดิฟกันประมาณ 6 ชั่วโมง
อืม 6 ชั่วโมงได้นะ
เพิ่งกลับจากเที่ยวหรือเปล่า ทีมขายน่ะ
เออ
ก็คือแบบเห็นลูกค้าเนี่ยทีมขายแจ้งว่าลูกค้าเนี่ยพอแบบ แสวงบุญเสร็จประมาณก็ช่วงมันตกตรงกับบ้านเราประมาณตี 3 ตี 4
โอ้โห
อืมชัวร์เลยนี่เวลานี่มันเป๊ะ
เวลานี้คือแบบ
ใช่ไหม
เลย
เวลาพับปิด
ใช่ไหม
เออเป๊ะเลยพี่กำลังกินข้าวต้มอยู่เลยเนี่ย
นั่นแหละก็คือเขาก็เลยแชทกันคุยกันกับลูกค้า
อ๋อ
เออ
ทางทีมขายก็แบบก็คุยก็แบบ ตอบความสงสัยให้ลูกค้าทั้งหมดแหละส่งคลิปไปดูส่งอะไรแบบส่งรีวิวไปดูทุกอย่าง
จนกระทั่ง
แล้วยังไง
ลูกค้าโอนเงินจองซื้อสดด้วยนะเคสนี้ซื้อสดด้วย
หุย
ลูกค้าโอนเงินจองมาจากซาอุดิอาระเบีย
อ๋อ
แล้วก็วันที่เขากลับมาจากซาอุครับเขาก็บินมาลงที่สุวรรณภูมิ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเขาก็นั่งรถแท็กซี่กลับมาขับรถคันนั้นกลับ ยะลา
โอ
โอ้อยู่อ๋อตัวเขามันก็ไม่ได้อยู่กรุง้เทพด้วย
ไม่ได้อยู่ครับ
อยู่ใต้
ไม่ได้อยู่ครับใช่ใช่
แต่ทำไมเขาต้องมาซื้อกับคุณอ่ะคุณมีอะไรดีอ่ะ
ก็เอาจริงๆเรา เราเจอเรื่องนี้อย่างเหตุผลที่เรา ทำร้านขึ้นมาทำเต็นท์เปิดโปรรถบ้านขึ้นมาเพื่อแบบหนึ่งเลยนะเราจุดประสงค์หลักๆเราคือเราต้องการสร้างความเชื่อมั่นและความเชื่อถือให้กับลูกค้า
อืม
ค่ะ
ในการที่ลูกค้าจะเลือก ใช้รถยนต์มือสองสักคันเนี่ย
อืม
เราต้องการแบบ ขจัดภาพจำของลูกค้าว่ารถเต็นท์ก็คือรถไม่ดีรถย้อมแมวนู่นนี่นั่นต่างๆนานาอย่างเงี้ย
ไม่ดีใช่ใช่
โอ้เรา ก่อนหน้านั้นพี่บอกว่าเน้นรถบ้านถูกไหมที่ร้านของเรา
ใช่ครับ ใช่
ถามนิดนึงเอาเป็นว่าถามแบบสำหรับคนที่ไม่รู้เผื่อให้ด้วยเลยแล้วกันนะฮะคำว่ารถบ้านเนี่ยข้อดีของรถบ้านเนี่ยคืออะไร
คือหนึ่งนะครับเราได้เจอกับลูกค้าเก่าโดยตรง
อืม
user ที่ใช้เนี่ยแหละ
ใช่ ที่ใช้มาเนี่ยเพราะว่าอย่างของผมเนี่ย รถส่วนใหญ่เนี่ยคือเราจะไปเทรดตามโชว์รูม
ครับ
ที่ลูกค้าเอาคันเก่ามาแลกคันใหม่จากป้ายแดงไป
ค่ะ อ่า
แล้วเราก็ไปรับช่วงต่อมาเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างที่จะรู้ประวัติต่อเนื่องของรถแต่ละคันนั้นๆมา
ครับพี่ อ่า
เห็นบอกว่ามีเข้าชมรมด้วย
ใช่ครับ ร้านตัวรถบ้านเข้าอยู่ในชมรมรถสวยกาญจนาแล้วก็อยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว
ผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว
ครบเลย
ครบเลยคือเราอยู่หมดครับ
ครบเลย แน่นอนเลยได้มาตรฐานคุณผู้ชมเพราะว่าในเรื่องของ สมาคมและชมรมที่ผมไม่ได้บอกว่าที่อื่นที่ไม่ได้เข้าไม่ได้มาตรฐานไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่จะบอกว่าถ้าเข้าเนี่ยถ้าเข้าในชมรมหรือสมาคมเนี่ยแน่นอนมาตรฐานเนี่ยดีแน่ๆ
ค่ะ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเคร่งและซีเรียสมากๆนะครับผม
strict ใช่ครับ strict เรื่องพวกนี้ครับใช่
และอีกหนึ่งช่องทางทางวันทูคาร์ด้วย
วันทูคาร์นี้คือแบบเราเป็นลูกค้าหลักอยู่แล้ว
<laughs>
channel หลักที่เราขายอยู่แล้วคือวันทูคาร์ครับ
ครับผม
ค่ะ ซึ่งลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรอยากจะฝากไว้นิดนึงไหมฮะในช่วงหน้าฝนนี้ครับผมพี่
ก็หนึ่งครับตอนนี้ที่บอกน้ำมันแพงเนี่ยออกรถกับเราน้ำมันเต็มถังแน่นอนครับ
อืม
กลับบ้านได้แบบ ผิวๆเลย
อ่า
แล้วก็มีบริการหลังการขาย
ครับ
อย่างที่บอกเรามี slide on เพื่อ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือเพื่อส่งรถลูกค้ากับ service หลังการขายให้ลูกค้า
ครับ เป็นรถสไลด์ของเราเอง
ของเราเองครับ
วันหลังรถผมเสียเดี๋ยวผมโทรหาพี่น็อต
โทรเลยครับ
เลย
น้ำท่วมโทรหาพี่น็อตนะ
<laughs>
โอเคถ้าอยากดูรถสวยๆเข้ามาได้ที่ไหนบ้างคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อเพจต่าง
ช่องทาง channel เรามีครบนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นเพจร้านค้าโปรรถบ้าน channel YouTube ก็เป็นช่องโปรรถบ้าน
ๆค่ะ
TikTok เป็นช่องโปรรถบ้าน
ครับ
แล้วก็มีวันทูคาร์ต่างๆนานา ครบทุก channel สื่อออนไลน์ครับ
ค่ะ
จริงๆ search Google มาโปรรถบ้านผมว่ามีขึ้นให้เลือกจิ้มแล้วล่ะ
มีครับมีใน map มีมาเลยครับ
จะเข้าไปดูในไหนหรือจะมาดูด้วยตัวเองก็ตามแต่นะเดี๋ยวเราทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมนะฮะแถมบอกว่าสุดท้ายนี้ครับผมมีสโลแกนด้วยนะที่นี่
อ๋อมีครับผม ร้านเรานะครับอาจจะไม่ใช่ร้านที่ดีที่สุดแต่เรามั่นใจว่าโปรรถบ้านคือหนึ่งในร้านค้าที่ดีที่สุด อยากได้รถมือสองคุณภาพดีอยากได้รถสวยๆมาหาเราครับโปรรถบ้านครับ
สโลแกนแน่นจริงๆนะครับผมนะโอเคครับพี่น้อยครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณกัน
ผมยังไงเดี๋ยวมีโอกาส ต้องมาจัดสักคันนะครับผม
ยินดีครับ
แต่ไม่โทรจาก Mecca นะ เอาโทรจากเนี่ยแหละใกล้ๆนี่แหละ
<laughs> ยินดีครับ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ